สวัสดีจ้า ยายไหวพาแซ่บ มาทำความสะอาดบ้านพื้นต้นไม้ ยามเดือนสี่เดือนห้าแล้วขี้ยานฟืนยานไฟ แล้วยายไหวขูด ขูดแล้วหันจูดอะซะ อันขูดเป็นกองใบ อันตะเช้าๆ มันค่อยฟืนไฟบ่กาเพื่อสะออนบักม่วง โอ้ย ยายไหวย้านแต่ฟ้าลมหั่นล่ะ เอาไปอะ <laughs> มันเป็นดีปะเนี่ย โอ้โห หมากไม้หมากตอก เป็นดี ต่อไปก็เป็นบักม่วงมัน เป็นหมากละมุดจังซะ อันยายไหวเริ่มมาเสียหญ้าทำความสะอาด อันขูดใบไม้หล่นมันนะ พอให้มันบ่ฮกบ่หยัง ยายไหวว่าโอ้ คันแม่นมันสุกนี่หั่น อันย้านแต่ว่าฟ้าลมอย่างเดียว จักอีแม่นพันธุ์หยัง ยายไหวก็บ่ฮู้จักชื่อมัน พี่น้อง หั้งมีแต่กินสุกซื่อๆ แซ่บอยู่ เพราะว่าหยังพุ้นน่ะ โอ้โอ้โอ้ มันเป็นซอย เป็นยอย เป็นอันนั้นนำทางกองมันบ่นั่นนะ ทางเทิงบ่นั่นนะ ก็อันยายไหวว่ามันหน่วยยาวๆ ยาวๆ ว่าซะ จักอีแม่นอกล่องหรืออีแม่นอันใด หั้งบักม่วงแก้วหั้นบ่แม่น ยายไหวว่าคันบักม่วงแก้วนี่มันปลอม มันมันมันเป็นปลอมๆ อันนี้มันยาวๆแหม จังว่ายายไหวกินสุกสุเทื่ออันกะแซ่บอยู่ คืออันมันอีผิวเหลืองๆ อันหวานๆนั่นน่ะ แต่แต่บ่แม่นบักม่วงแก้ว เพราะว่าโบราณหั้นบักม่วงแก้วนี่หั้นยายไหวรู้จักชื่อ อันมันอีแซ่บ มันบ่เป็นเส้นเป็นหยังหั้นก็มันมันเป็นหน่วยปลอมๆหั้นก็ อันอันติวมันนั่นน่ะก็ได้ยายไหวเบิ่งถือ แต่อันนี้หั้นยายไหวก็บ่ประสบการณ์เนาะแนวว่าปลูกกินนำข้างบ้านเฮาจังซี้มันว่ามันดินเป็นตางามเด้ เงาไม้อันเพิ่นเอาต้นพร้าวออกหั้นนะ ว่ามันหม้อเฮือนหม้อศาลแล้วเอาต้นพร้าวออกแล้วหั้นเพิ่นละใส่เงามันหั้นนะพี่น้องใส่เงาพร้าวเก่าลองเบิ่งว่าสิแล้วงามงามลองเบิ่งนะ โอ้ได้ผลเด้อต่อไม้ต่อตอกพี่น้อง อันเฮามีต้นไม้ยืนต้นบ่หรือหยังคันมันไกลเฮือนไกลศาลหรืออันกินง่ายจังซี้กินส้มกินหยังเฮาซะเอาเอาใส่โลดตอพร้าวตอหยังที่เฮาปลูกเฮาโละออกนะมันสูงแล้วหั้นขี้ยานมันปั๊มยากกว่านะแล้วหั้งเป็นหมากดีดีต้นพร้าวก็ได้ตะกี้นะแล้วบักม่วงก็ผู้ใดงามพี่น้อง อันแม่นปลูกบ่โดนเด้เอาเอาตอนเข้ามาปลูก มันเลิศได้ผลเร็วก็ว่าโอ้ยายไหวว่ามาขูดขี้เหงื่อมาทำความสะอาดก็ดีเนาะได้มาดูแลได้มาหยังอย่างน้อยๆอย่าฟ้าลมไปเท่านั้นล่ะให้ได้กินสุกเด้อจ้า สวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อหมากไม้เป็นตาแซ่บ